มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลานะคะมีการเปิดตัวทุ่งใหญ่สารภีโมเดลวิทยาเขตสตูลค่ะให้เป็นแหล่งเรียนรู้และก็ถ่ายทอดนวัตกรรมชุมชนเกษตรศาสตร์พระราชาเพื่ออนุรักษ์สายพันธุ์ข้าวดั้งเดิมสร้างคลังอาหารให้กับชุมชนติดตามจากรายงานพิเศษค่ะ
มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาเราได้นำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 มาเป็นแนวในการปฏิบัติเพื่อตอบโจทย์การเรียนรู้ของนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาทุ่งใหญ่สารภีมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาวิทยาเขตสตูลของเราก็สามารถเป็นศูนย์การเรียนรู้ให้กับชุมชนท้องถิ่นในจังหวัดสตูลและจังหวัดใกล้เคียงเพื่อได้การเรียนรู้นะคะว่าการจัดทำโคกหนองและนาการใช้แนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อการดำรงชีพ จะสามารถทำให้เกิดความยั่งยืนในครัวเรือนนะคะให้แก่เกษตรกร ชุมชนท้องถิ่นที่จะสามารถต่อยอดเกิดอาชีพนะคะเป็นตัวอย่าง ในการประกอบอาชีพนะคะเกิดการเรียนรู้กับชุมชนกับนักศึกษาและนำไปใช้กับครอบครัวของตนเองและชุมชนท้องถิ่นได้อย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ
นะครับโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาเนี่ยมีโครงการยุทธศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นนะครับโครงการนี้ได้รับความร่วมมือจากหลายภาคส่วนนะครับโดยเฉพาะ ทหารช่างนะครับกองพลพัฒนาที่ 4 ของค่ายรัตนพลเนี่ยได้ให้การอนุเคราะห์นะครับเข้ามามีส่วนร่วมในกระบวนการขุดปรับพื้นที่ร่วมกับทางคณาจารย์ของวิทยาลัยนวัตกรรมและการจัดการนะครับของราชสงขลาวิทยาสตูล ก็ภาพอย่างที่เห็นนะครับพื้นที่ทั้งหมดมีประมาณ 13.5 ไร่นะครับ ออกแบบบนลักษณะของกฎเกณฑ์ของโคกหนองนาทั้งที่ถูกต้องทั้งระบบการมอบองค์ความรู้กับชาวบ้านเนี่ยนะครับสิ่งที่เราเข้าไปทำชุมชนต้นแบบเนี่ยเราไม่เคย เอาสิ่งที่เรามีไปให้ชาวบ้านนะครับแต่เราจะถามว่าชาวบ้านมีความต้องการอะไรนะครับมีความถนัดอะไรแล้วเราก็ใส่สอดแทรกองค์ความรู้ไปให้นะครับให้เขาสามารถเรียนรู้และดำเนินการโดยให้ศูนย์เรียนรู้ที่นี่นะครับเป็นฮับและเป็น center กลางในการเรียนรู้ร่วมกัน ก็จะดำเนินการแต่ต้นน้ำนะครับตั้งแต่ว่าเขาต้องการอะไรมีอะไรนะครับและกลางน้ำคือพัฒนา product แล้วก็ทำ marketing ให้เขาทั้งระบบให้เขาสามารถยืนอยู่ได้นะครับโดยเรื่องของหลักของความมั่นคงมั่งคั่งและก็ยั่งยืนตามที่ในหลวงท่านได้พระราชทานยุทธศาสตร์พระราชทานไว้
โดยเฉพาะอย่างยิ่งพ่อโคหนองนาเนี่ยนะครับเพราะเราบูรณาการ ในเรื่องของ นาแปลงใหญ่นะครับและก็โคแปลงใหญ่ที่มีในจังหวัดสตูลและก็แพะแปลงใหญ่นะครับในส่วนนี้นะครับเราก็ได้ มีการประสานงานกันมีการจอยงานกันในบางเรื่องนะครับแล้วก็โดยภาพรวมแล้วนะครับโคกหนองนาโมเดลเนี่ยนะครับ ก็มีส่วนที่จะต้องเป็นความสำคัญนะครับให้กับพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะในจังหวัดสตูลครับจะได้รับความรู้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ด้านการบริหารจัดการน้ำ นะครับ ด้านการในเรื่องของการปลูกพืชนะครับให้เหมาะสมกับพื้นที่นะครับแล้วก็ด้าน ปัญหาต่างๆที่พี่น้องเกษตรกรประสบนะครับประสบเราก็ได้มาประชุมกันนะครับได้มาศูนย์เรียนรู้ตรงนี้นะครับเพื่อจะได้ทางอาจารย์นะครับทางศูนย์ของราชภัฏเนี่ยนะครับ จะได้ ให้ความรู้ จากประสบการณ์จริงนะครับแล้วก็ได้เรียนรู้จากศูนย์จริงครับผม